ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ 15 กันยายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ เย็นนี้ขอเสนอ โดทาบสถิติเล่นแชมเปี้ยนลีกมากที่สุดเลยนะ โดยทางคริสเตียโน โรนัลโดซูเปอร์สตาร์ของทางแมนยูทำสถิติในการลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 177 นัด เทียบเท่าสถิติสูงสุดของอีเก้กาซิยาส โดยทางโรนัลโดเนี่ยนำทัพแมนยูลงสนามนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ไปเยือนยังสบอยของสวิตเซอร์แลนด์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทว่าพลาดท่าพ่ายต่อทางเจ้าถิ่นไป 1-2 แม้ผลการแข่งขันของทีมจะน่าผิดหวัง แต่ทางโรนัลโดนั้นก็สร้างสถิติส่วนตัวด้วยการลงเล่นในเกมแชมเปี้ยนลีก เป็นนัดที่ 177 เป็นสถิติสูงสุดที่เท่ากับทางอีเกกาซิยาสในทวันของทางมาดริด โดย 177 นัดของทางยอดแข้งวัยปีรายนี้ มาจากการเล่นกับทางแมนยู 2 รอบรวมแล้ว 53 นัดเรอัลมาดริด 101 นัด และก็จูเวนตุส 23 นัด นอกจากนี้หนึ่งในประตูที่โรนัลโดนั้นทำได้ก็เป็นการยิงคู่แข่งทีมที่ 36 ในแชมเปี้ยนลีกเป็นสถิติมากที่สุดเท่ากับทางลิโอเนลเมสซี่ดาวเตะคนใหม่ของทางปารีสแซงต์แชร์แมงในครั้งนี้ นะผมเป็นว่างานนี้โดนะฮะทาบสถิติในการเล่นแชมเปี้ยนลีกมากที่สุดแล้วณเวลานี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ รับลูกทันทีบอลหั่นราคาโซชาโดนเด้งก่อนจบซีซั่นนี้ หลังเปิดหัวแชมเปี้ยนลีกห่วยซะเหลือเกิน โดยงานนี้การปราชัยแบบช็อกโลกต่อยังบอยทำให้ล่าสุดนั้นแลนโบรกบอลรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษ ปรับราคาที่ทางนารุอมกุนซือของทางแมนยูจะโดนเด้งก่อนจะจบซีซั่นนี้ เหลือเพียงแค่ 2-1 แทน1จ่าย2ไม่รวมทุน แถมอัตราต่อรองเรื่องที่เขานั้นเป็นกุนซือคนแรกในศึกพรีเมียร์ลีกที่โดนเด้งก็ยังอยู่ที่ 40-1 แทน1จ่าย40 ไม่รวมทุนเหมือนเดิม แม้ว่าทีมจะออกสตาร์ทในลีกได้อย่างน่าพอใจก็ตามที โดยแลนโบรกนะฮะผลบอลรับทันถูกกฎหมายสัญชาติอังกฤษ ปรับราคาเกี่ยวกับการที่ทางนารุอม จะโดนไล่ออกจากการเป็นผู้จัดการทีมของแมนยูก่อนจบในฤดูกาล 2021 เหลือเพียงแค่ 2-1 แทน1จ่าย2ไม่รวมทุน หลังจากที่พวกเขาพาทีมแพ้ยังสบอย 1-2 ในนัดแรกของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำซีซั่นนี้เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ด้วยความที่ในช่วงซัมเมอร์นี้แมนยูได้ทั้งเจดอน ซานโช ลาเฟลวาราน และก็คริสเตียโน โรนัลโดมาร่วมทีมทำให้หลายคนคาดหวังมาว่าพวกเขาควรจะต้องมีลุ้นแชมป์ทั้งทางภารกิจและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นนี้ แต่กลับกลายเป็นว่าทีมของโซชาประเดิมเกมถ้วยยุโรปด้วยความพ่ายแพ้แบบสุดช็อกเลยนะ ผลงานเกมนัดล่าสุดทำให้ทางแลนโบกรีบลดราคาที่โซชาจะโดนเด้งก่อนจะจบซีซั่นปัจจุบันนี้ เพราะเดิมทีเขาก็มีแรงกดดันมากพออยู่แล้ว จากการที่ก่อนหน้านี้ยังไม่เคยนำทีมซิลแชมป์มาครองได้เลย นอกจากนี้แลนโบกยังกำหนดราคาที่โซชาจะเป็นกุนซือที่โดนปลดออกจากตำแหน่งเป็นคนแรกของศึกพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้อยู่ที่ 40-1 แทง1จ่าย40 ไม่รวมทุน อยู่เหมือนเดิม แม้ว่าจะพาทีมเก็บไปทั้งหมด 10 คะแนนจากการลงเล่นทั้งหมด 4 นัดแรกก็ตามทีนะ นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็เป็นการหั่นราคาลงจากที่มีโอกาสที่ทางโซชานั้นอาจจะโดนเด้งก็ได้ถ้าเกิดว่าเกมแชมเปี้ยนลีกทำไม่ดีเข้าตากรรมการครับเรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ลินการ์ด วานบิสก้าทำเกมพังตัดเกรดแข้งแมนยูเกมบุกพ่ายยังสบอยเบิร์นนัดเมื่อวานนี้ โดยปีศาจแดงแมนยูของเราเปิดตัวในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรายการนี้แบบชนิดช็อกแฟนบอลหลังบุกไปพลิกล็อกแพ้ยังสบอย 1-2 เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาด้วยการเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คนตั้งแต่ครึ่งแรกและนี่คือผลสอบของลูกทีมนักลูกอมแต่ละคนในแมตช์นี้ที่เจสซี่ลินการ์ดกลายเป็นตัวละครเอกในช่วงนาทีสุดท้ายของการแข่งขัน เริ่มจากที่ดาบิด เด เคอาช่วงกลางครึ่งแรกมีโชว์เซฟที่สวยหลายครั้งแต่ครึ่งหลังยังมีอีก1ครั้งส่วน2ประตูที่เสียนั้นโทษอะไรเจ้าตัวไม่ได้หรอกนะได้ไป 6.5 คะแนน อารอนวิสก้าเริ่มต้นเกมได้คึกคักขยันช่วยเกมรุกแต่กลายเป็นทำให้เพื่อนๆต้องเล่นด้วยความยากลำบากตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกหลังไปย่ำใส่ข้อเท้าของนักเตะคู่แข่งจนได้รับใบแดงงานนี้เอาไป 4 คะแนน วิกเตอร์ ลินเดอเลิฟเริ่มต้นเกมไม่ค่อยดีแต่ค่อยๆยกระดับฟอร์มขึ้นมาได้ดีนะฮะอ่านเกมได้ดีและช่วยเคลียร์บอลได้หลายครั้งงานนี้ได้ไป 7 คะแนน แฮร์รี่แม็กไกวร์ผลงานโดยส่วนตัวถือว่าไม่เลวทำได้ดีทั้งเรื่องของแท็กเกิลและก็ดวลลูกกลางอากาศแต่จังหวะเสียประตูตามตีเสมอเจ้าตัวนั้นมีส่วนต้องรับผิดชอบเบาๆที่ปล่อยให้บอลนั้นผ่านไปถึงนิโคล่าเอ็นกามาเลอร์งานนี้เอาไป 7 คะแนน จะมาจะเป็นลุคชอกลายเป็นต้องภาระหนักนะฮะเรื่องเกมรับหลังทีมเหลือผู้เล่นน้อยกว่าและก็จังหวะเสียประตูตามตีเสมอเจ้าตัวนั้นก็เปิดพื้นที่ฝั่งตนเองมากจนเกินไปงานนี้เอาไป 6 คะแนน ดอดดี้ฟันเดอร์บิกไม่มีอะไรโดดเด่นก่อนโดนเปลี่ยนตัวออกหลังจบครึ่งแรกตามแทคติกของโซชางานนี้เอาไป 6 คะแนน เฟร็ด ถือเป็นหนึ่งในนักเตะปีศาจแดงเพียงไม่กี่คนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าพอใจโดดเด่นในแดนกลางช่วยตัดบอลได้หลายครั้งงานนี้ได้ไป 7 คะแนน จิดอนซานโช ยังคงทำได้ไม่ดีจังหวะสุดท้ายการตัดสินใจยังไม่ดีพอก่อนโดนเปลี่ยนตัวออกตามแท็กติกหลังวานบิสก้าได้ใบแดงงานนี้เอาไป 5.5 คะแนนบรูโน่ เฟอร์นันเดสแอสซิสต์สุดเหนือชั้นให้กับทางบรูโน่จบสกอร์ลูกไป 1-0 แต่หลังจากนั้นก็มีส่วนร่วมกับเกมน้อยตามทรงผมและก็ส่งบอลของเกมได้ไป 7 คะแนน ปอล ป๊อกบาเป็นเกมที่เงียบและก็เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานสำหรับทางเจ้าตัวทางการยืนฝั่งซ้ายก่อนจะโยกมาเล่นตรงกลางงานนี้ได้ไป 6 คะแนนคริสเตียโน่ โรนัลโดทำประตูขึ้นนำเป็น 1-0 ตั้งแต่โอกาสแรกของเขาและก็เล่นได้ค่อนข้างจะอันตรายก่อนจะหายไปจากเกมหลังทีมเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คนโดยเฉพาะช่วงครึ่งหลังที่แทบจะไม่ได้บอลเลยยกเว้นจังหวะที่แย่งบอลหลุดเข้าไปในลุ้นทำประตูงานนี้เอาไป 7.5 คะแนน ส่วนตัวสำรองนั้นงานนี้นะผมก็จะมีติโก้ดาโลดแทนที่ซันโช ลงไปทำหน้าที่แทนตนเองได้ดีเลยทีเดียวทั้งที่โดนเจ้าถิ่นกดดันอย่างหนักแท็กเกิลชนะถึง 6 ครั้งซึ่งมากที่สุดเหนือทุกคนในเกมนี้ได้ไป 7 คะแนน ลาฟาเอล วารานแทนที่ฟานเดอร์บิก จริงๆแล้วลงไปช่วยให้เกมรับดูแน่นขึ้นแต่ดันเข้าสกัดไม่ทันในจังหวะเสียประตู งานนี้ได้ไป 6.5 คะแนน มหาเทพเจสซี่ลินการ์ดแทนที่โรนโดเปิดทางให้ทาง CR7 ได้พักแต่ก็กลายเป็นสร้างความผิดพลาดครั้งใหญ่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ 5 ทีส่งผลให้ได้บอลกลับหลังไม่ดีถูกจอแดนซีบัสซิลฉกบอลไปยิงต่อหน้าต่อตาทำให้เจ้าถิ่นนั้นได้เฮในเกมนี้งานนี้เจสซี่ลินการ์ดเอาไปแค่ 3 คะแนน เนมันยามาติสแทนที่เฟอร์เดส ไม่มีอะไรโดดเด่นมากมายแต่ช่วยเกมรับตรงกลางดูแน่นขึ้นนะการนี้เอาไป 6.5 คะแนนและสุดท้ายก็จะเป็นโป้งเหน่งอองคดีสยานลงมาแทนเฟร็ด ลงนานี้ลงมาแล้วก็ไม่สามารถให้คะแนนได้เพราะว่าลงมาช่วงเกือบจะหมดเวลาแล้ว นี่นะผมก็มีการพูดถึงการตัดเกรดแข้งแมนยูเกมนัดเมื่อคืนนี้ที่แมนยูไม่รู้ได้พลาดได้ยังไงพลาดจนแฟนบอลนั้นทึ่งไปเลย แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ วงในวิลล่าแฉ ทวนเซเบ้หวังจะซบสิงห์พยองถาวรหลังจบฤดูกาลนี้ โดยมีการรายงานจากแหล่งข่าววงในระบุเลยว่าอักเซลโตเซเบ้ต้องการค้าแข่งกับทางแอสตันวิลล่าด้วยสัญญาการถาวรในขณะที่เจ้าตัวนั้นได้รับโอกาสลงสนามไปแล้วถึง 3 นัดในศึกฟุตบอลอังกฤษในฤดูกาลนี้ โดยกองหลังวิ3ปีรายนี้ย้ายจากทางแมนยูมายังถิ่นวิลล่าปาร์คเป็นครั้งที่ 2 ด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลและก็ถูกดีนสมิธส่งลงสนามเป็นตัวจริงใน 2 เกมหลังสุดในนัดที่เสมอกับทางแบรนท์ฟอร์ดและก็แพ้เชลซีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวอ้างแหล่งข่าววงในของทีมสิงห์พยองที่ระบุเลยว่าตัวเซเบ้นั้นกำลังมีความสุขที่ได้ลงเล่นให้กับทางแอสตันวิลล่าและเจ้าตัวก็พร้อมจะย้ายมาร่วมทีมแบบถาวรหลังสิ้นสุดสัญญาการยืมตัว เดี๋ยวเขาได้บอกว่าอักเซลนั่นเหรอกำลังลงเล่นด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าและเขานั้นรู้สึกชื่นชอบกับการต้อนรับเป็นอย่างดีของแฟนบอลวิลล่าเมื่อเขากลับมายังสโมสรนี่อีกครั้งเขากำลังมีความสุขที่ดีที่แถบเวสต์มิดแลนด์และก็ยินดีที่จะย้ายทีมแบบถาวรถ้ามันเกิดขึ้นจริงอักเซลเชื่อในตัวของดีสมิธว่าจะเป็นเจ้านายผู้ซึ่งสามารถดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของเขาออกมาได้และก็มีความเข้าใจในเกมของเขาเป็นอย่างดีและเขาได้ลงสนามอย่างเต็มที่และประสบการณ์เหล่านี้จะช่วยเขาพัฒนาฝีเท้าของเขาได้อย่างดีเลยนะ อักเซลนั้นจะรู้สึกเพลิดเพลินกับโอกาสที่ได้อยู่กับทางสโมสรต่อไปหลังจบซีซั่นนี้และเชื่อว่าเขาคนนี้จะช่วยให้ทีมคว้าแชมป์มาครองได้แหล่งข่าววงในได้กล่าวระบุปิดท้ายเอาไว้ครับนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรในดีลของอาร์เซลโตเซเบ้ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับขอบคุณเป็นอย่าง